ครับผม มื้อนี้ก็สิมาบอกสูตรเด็ดครับ ที่เฮ็ดเหยื่อปลากดครับ เหยื่อปลากดกะนี่แหละครับ ผมหาซื้อนำตลาดมา ซื้อนำตลาดมาครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเย็นหรือสูตรธรรมดานะครับ เป็นเหยื่อหมักเหม็นครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมซื้อมาแล้วกะ ผมสิมาผสมกับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่คือมดแดงครับ ผมจะมาผสมกับมดแดงมดส้มเท่านี้แหละครับ คือว่าผมเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มเล่นตุ้ม ตุ้มตกปลากด ตุ้มอย่างนี้แหละครับ พวกกลุ่มที่ใส่ปลากดนะครับ ใส่ตุ้มปลากดนะครับ หนึ่งในสูตรของเฮ็ดตุ้มนะครับ ผมเห็นเขาใส่มดแดงครับ เขามีมดแดงลงไปนำครับ เขาใส่มดแดงกับโครงไก่เผาครับ โครงไก่เผานะครับ ผมเลยสิมาลองเอาใส่ในเหยื่อเหม็นเฮานี่ครับ ลองเอามาใส่ในเหยื่อเหม็นเฮานะครับ ผมสิลองมาใส่ในเหยื่อเหม็นครับ ผมก็เคยใส่อยู่ครับ กะผลปรากฏว่ากินดีอยู่ครับ มาครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อเหม็นเฮาครับ เอาใส่นี่ครับ เอาหาซื้อตามท้องตลาดนะครับ เหยื่อเหม็นตามท้องตลาดเท่านี้แหละครับ มันดัดแปลงครับ นี่ครับ มดแดงครับ มดแดงครับ ใส่ลงไปครับ ใส่มดแดงไปนั่งครับ นะครับ ไป ตำครับ ตำให้เข้ากันครับ ตำไปเรื่อยครับ เหลือครับ ใส่ไปอีกครับ มันยังเหลือ ใส่ไปอีกครับ นี่แหละครับ ใส่ไปครับ นี่แหละครับ ใส่ไปครับ นี่แหละครับ ใส่ไปครับ นี่แหละครับ ตำให้เลย เขาโคตรเข้ากันครับ ตำไปครับ ตำไป มันก็กินอยู่นะครับ มีโตเนี่ยเป็นกินแน่นอนครับ เหยื่อเขาก็หาซื้อตามท้องตลาดเท่าไหร่แหละครับ แต่ว่าเขามาดัดแปลง ดัดแปลงไปอีกครับ ดัดแปลงไปครับ ตำไปเลยครับ ตำไปเลยครับ โอเคครับ พอแล้วครับ น่าจะเข้ากันดีแล้วครับ เข้าดีแล้ว ใส่กระปุกไว้ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวผมสิปิดฝาแล้วก็เอาถุงห่อครับ เอาถุงห่อสักสามชั้นสี่ชั้นครับ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นครับ มันสิใช้ได้โดดครับ ใช้ได้เหิง ใช้ได้โดดครับ ก็มีอย่างไรครับ ตามนี้แหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับ